ดีดี้ชวนคุณผู้ชมแอวเหนือไปที่เจียงใหม่กันดีกว่านะคะไปที่วัดเจดีย์หลวงค่ะเป็นหนึ่งในวัดดังของจังหวัดเชียงใหม่นะคะทำความดีเนื่องในวันมหามงคล 12 สิงหาคมวันแม่แห่งชาติวันนี้นะคะด้วยการแจกผักสดจำนวน 20 ตันให้แก่ชาวบ้านค่ะเพื่อนำไปประกอบเป็นเมนูอาหารช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนเลยค่ะ นี่คุณผู้ชมเต็มคันรถเลยนะคะพระสงฆ์สามเณรที่วัดเจดีย์หลวงอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่และศรัทธาชาวบ้านช่วยกันขนลำเลียงฟักเขียวนะคะแล้วก็ผักสดน้ำหนักรวมกว่า 20 ตันเลยค่ะคุณผู้ชมลงจากรถบรรทุกนะคะนำไปรวมกันไว้ที่บริเวณลานพระธาตุเจดีย์เพื่อเตรียมแจกจ่ายให้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นการทำความดีถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสมหามงคลวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและเพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณตลอดจนเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในกิจกรรมสาธารณประโยชน์และสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นในสังคมค่ะ โดยผักสดทั้งหมดนี้คุณผู้ชมค่ะทางด้านพระครูสังฆรักษ์วีรวัฒโนนะคะหรือว่าพระครูอ๊อดวัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่นะคะได้ร่วมกันนะคะกับผู้นำชุมชนชาวกะเหรี่ยงพ่อหนานล่าอมก๋อยค่ะแล้วก็พี่น้องเกษตรกรในอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ค่ะระดมทุนค่ะรับซื้อผักสดพืชผักสวนครัวเหล่านี้เพื่อบรรเทาปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำให้กับเกษตรกรในพื้นที่อำเภออมก๋อยนะคะก่อนนำมาแจกจ่ายให้แก่ชาวบ้านเพื่อนำไปประกอบเป็นเมนูอาหารแสนอร่อยช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนค่ะ นอกจากนี้นะคะทางวัดเจดีย์หลวงค่ะยังได้จัดเตรียมเกลือเม็ดด้วยคุณผู้ชมเป็นเกลือเม็ดจำนวน200กระสอบนะคะมีแตงกวาแล้วก็มะนาวอีกกว่า8ตันค่ะนำไปมอบให้แก่พี่น้องที่อยู่บนดอยสูงด้วยนะคะเพื่อใช้เป็นเครื่องประกอบอาหารที่จำเป็นในชีวิตประจำวันนะคะแล้วก็เพื่อส่งเสริมสุขภาพของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ห่างไกลให้ได้รับโภชนาการอย่างเหมาะสมด้วยนะคะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในวันมหามงคล 12 สิงหาคมวันแม่แห่งชาติแจกผักสด 20 ตันค่ะให้แก่พุทธศาสนิกชนนะคะผู้เลื่อมใสศรัทธาตลอดจนชาวบ้านในพื้นที่เพื่อนำไปประกอบเป็นเมนูอาหารรับประทานในครอบครัวนะคะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่ช่วยลดภาระค่าครองชีพของพี่น้องประชาชนด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ